สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับ Channel ทรงพลจันทรัตน์ครับ ผมพูดคุยถึงเรื่องงานศิลปะสักลายนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะครับ เป็นชาวเกาหลี นะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาให้ผมได้ ทำงานให้นะครับ ก็เป็นการสัก oversize เลยนะครับ เป็นลักษณะเสื้อแขนสั้นคอกลมนะฮะ แล้วก็ยาวลงมาจนถึง ช่วงบริเวณ หัวเข่านะครับผม เป็นกางเกงขาสั้นนะครับ แล้วก็จะมีงาน cover up อยู่บริเวณหน้าขาด้วยนะครับ 2 ชิ้นงานนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรายละเอียดทั้งหมด ในวิดีโอคลิปนี้เลยครับผม ไปชมพร้อมกันเลยครับ
เรามาเริ่มเจาะรายละเอียด งานชิ้นนี้ไปด้วยกันเลยนะครับผม ตามภาพที่เห็นเนี่ย ก็คืองานจบแล้วนะครับ สมบูรณ์แล้ว งานออกมาโดยรวมก็คือเป็นงาน Black and Grey นะครับ เป็นเสื้อแขนสั้นแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นนะฮะ ด้านหลังก็ต่อเนื่องจากหลังลงก้นแล้วก็ลงน่องขานะครับ ภาพที่เห็นนี้เป็น ภาพก่อนที่จะเข้ามาทำงานก็คือจะมีงานเก่าอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็ เรา ใช้ยาชาเป็นชนิดกระปุกนะครับ เมื่อสักครู่ที่เห็นนะฮะ แล้วก็ ขึ้นโครงงานนะครับ ด้านหลัง นะฮะ ก็คือด้านหลังขึ้นโครงครั้งหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งมาต่อโครงด้านหน้านะครับ แล้วก็ วันที่3ต่อเนื่องก็คือมา ขึ้น ชิ้นงานที่แขนนะครับ วันที่3แล้วก็วันที่4วันที่4นี้มาต่อขาเลย นะฮะ ก็คือเดินโครง ด้านหน้า ด้านหลัง นะฮะ เนี่ย อันนี้คือ ครั้งแรกนะครับ เรา ขึ้นโครงงานด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็แขน แล้วก็ต่อด้วย ลงขานะครับ ขาข้างขวาก็คือเป็นการ cover up ปิดทับรอยมังกรกราฟิก นะฮะสีดำ ลงก้นไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็พอมาอีกวันหนึ่งนะครับ สักต่อเนื่อง เกือบ10 วันเลยครับ ตอนขึ้นงานชิ้นนี้นะฮะ ก็คือสักทุกวันเลย นะฮะสักทุกวันเลย สักจน ผิวไม่สามารถสักได้ <laughs> เราสักกันไปแบบนั้นเลยนะครับ ใช้ยาชาทุกครั้งนะครับ นี่เราเข้าทำงานขาครบ2ครั้งแล้วเราก็ขึ้นเริ่มไล่ แสงเงาแล้วนะครับ เข้ารายละเอียดงานแล้ว การทำงานทุกครั้งเราใช้ยาชาทุกครั้งนะครับ ท่านสังเกตดูว่าผมจะมีแรปซีนพันอยู่บริเวณรอบลำตัวของลูกค้า เพราะว่า ผมจะเปิดผิวสัก เป็นที่ๆไปนะฮะ ว่าการใช้ยาชา ในลักษณะแบบนี้เรา จะต้องค่อยๆเปิดงานนะครับ ไปเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ต้องวางแผนการทำงานเยอะพอสมควร เพราะว่าการทำงานกับยาชาต้องมีเวลาทุกอย่างต้องโดนเซตด้วยเวลาหมดเลยนะครับ ก่อนที่จะสักใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วเราสักไป ใช้เวลาอีกเท่าไหร่นะครับ ที่ลูกค้าจะทนได้และทนไม่ได้ ส่วนนี้จะต้องมีความเข้าใจ เพื่อที่จะได้ทำงานออกมาได้ 100% เต็มนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการ รอยสักเสียหายนะฮะ ดูแลแผลง่าย แล้วก็รักษาแผลหายไวด้วยนะครับ นี่คือเนี่ยเป็นลักษณะของการทำงานในแต่ละครั้งนะครับ ก็จะลักษณะแบบนี้นะฮะ ท่านสุภาพบุรุษท่านนี้เป็นชาวเกาหลีนะครับ อยู่ ในเขตใกล้เคียงกับแฮนัมนะครับ ก็ร่างใหญ่สูงครับผมใหญ่ หุ่นก็น่าจะสักประมาณ 2-3x ครับผม แต่ด้วย รูปร่างที่สูงก็เลยดูไม่อ้วนสักเท่าไหร่นะครับกำลังดี สักกำลังสวยเลยนะฮะ ออกมาแน่นๆเลยครับผม เนี่ยเป็นขั้นตอนการทำงานที่ผมพยายามเซต ทั้งเวลาและ จังหวะ ในการทำงานแต่ละช่วงแต่ละตอน ให้มัน ไปด้วยกันได้สำหรับการอดทนของลูกค้า ส่วนหัวไหล่นี้เรา เป็นงาน สิงโตนะครับ ผม ทำในลักษณะงาน เป็น เหมือนรูปปั้นนะครับ สักออกมาในรูปแบบของคล้ายๆรูปปั้นนะครับ กึ่งๆ realistic นะฮะ Japan Korea style Korea style นะครับ เพราะว่าตอนที่สักอยู่ที่ Korea ก็ต้องเป็น Korea style เพราะว่า Korea style กับ Japan style นี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็เขาอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับ ก็ใช้คำว่า Korea style แล้วกันนะ อันนี้ก็คืองานที่ออกมา สักกับยาชาครับผม มีทั้งท่านั่งท่านอนยืนสักนะฮะ ต่อเนื่องทุกวันเลยครับ เราทำงานกัน ตอนนี้ก็เข้างานในช่วงของสีข้าง คือตำแหน่งไหนที่เราสักไปแล้ว แล้วไม่สามารถไปยุ่งกับบริเวณนั้นได้ เราก็กระโดด นะครับ กระโดดไปทำงานในส่วนอื่นๆ ก็อยากจะแนะนำว่า ลูกค้าท่านใดที่อยากจะสัก oversize ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ขอให้เรา วางแผนงานมาทีเดียวเลยครับ ว่าเราอยากจะสักแบบนี้แบบนี้ แล้วเรา ก็คุยกับช่าง ช่างก็จะได้ออกแบบดีไซน์ให้มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ไล่ขึ้นโครงให้ทั่ว แล้วเราก็เริ่มทำงาน งานจะได้ออกมาเป็น เนื้อหาเดียวกัน มันไม่มีการเป็นการตัดต่อ ต่อภาพนี้ไปต่อภาพนั้น แล้วมันวางงานลำบากมาก ถ้าเราวางตำแหน่งอย่างเงี้ย เราจะรู้น้ำหนักว่า ตรงนี้เป็นเงา ตรงนี้เป็น background ตรงนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ดูแล้วรู้สึกมันเข้ากัน มัน balance กันนะฮะ มันไม่หนักไป ไม่บางไป ไม่เบาไปอะไรลักษณะแบบนั้น นะครับ ในส่วนที่เห็นนี้ก็เป็นงาน cover ครับผม เป็นงาน cover up ตอนนี้ลูกค้า เคสนี้ลูกค้าหลับนะฮะ จริงๆแล้วผมปิดเสียงคลิปวิดีโอนี้ไว้ ลูกค้าหลับกลนเลยครับผม นอนกลนเลย แล้วก็ทำงานสบายฮะ สะดวก เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ของลูกค้ากันดีกว่าว่าหลับจริงไหม ครับผม เรา ทำงานรอบนี้ประมาณนี้ครับ วันนี้สำหรับวันนี้นะ เราได้ทำได้ประมาณ2ฝ่ามือครับ ลูกค้าก็ โอเคแล้วนะครับ แล้วเราก็นัดมาทำใหม่ ในส่วนไหนที่ว่างๆ เราก็จะทำได้ต่อเนื่องเลย นะครับ ก็ขึ้นเกล็ดมังกรนะครับ กระโดดมาทำหลังอีก นะครับ มาเข้างานหลังเก็บงานส่วนนั้นส่วนนี้นะครับ การทำงานเนี่ย ข้อดีของการเดินโครง โดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย เราสามารถกระโดดทำงานได้นะครับ กระโดดทำงานได้ และก็ทำให้ช่างทำงานได้ง่ายนะครับสำหรับ การต่อ งานในส่วนนั้นมาส่วนนี้นะครับ ตามที่เห็นนี้ก็คือ แขนแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจบหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือ บริเวณด้านหลัง ด้านก้นนะครับ ด้านหลังด้านก้น แล้วก็ ลงไปที่ท่อนขาด้านหลังครับผม ก็เริ่มเข้างานตามนี้เลย ใช้ยาชาเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนที่ยังไม่ได้สักก็เริ่มไล่สัก เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ใช้เวลาเนี่ยประมาณ2 เดือนนะครับ 2 เดือนสำหรับ งาน ทั้งหมดนี้แล้วก็ลูกค้าเว้นไป 1 เดือน นะครับ เว้นไป1เดือนแล้วก็กลับมาให้ผมเก็บงาน ก็คือปิดจ๊อบ ถ้ากับใช้เวลาจริงๆเนี่ยงานนี้2เดือนครับ แต่ว่าผมปิดจ๊อบ ในเดือนที่3 เพราะว่าเราว่างไปเดือนหนึ่งนะฮะก็ผมก็รับงาน ลูกค้าท่านอื่นนะครับ แล้วก็ไปสักที่สตูดิโอวอนโกกด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้อยู่ที่แฮนัม งานนี้ก็เลย drop ไป แล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีที่ลูกค้าได้พักร่างกาย แล้วก็ ผิวปรับสภาพ แล้วผมก็ได้เก็บ detail งาน รอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ จบงาน ตามคลิปนี้ที่ดูอยู่นี้คือ เป็นวิดีโอในส่วนของ การเข้างานเดือนที่2 ระยะปลายเดือนก็คือจะมีท่อน ในส่วนของขานี่ผมทำขาข้างขวาเสร็จแล้ว ก็เหลือด้านซ้าย ทีนี้เราก็มาต่อกันที่ด้านนี้ก็คือเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายของ2เดือน นะครับ รอบนี้ใช้ยาชา2หลอด เป็นครั้งสุดท้ายของเดือนที่2 แล้วก็เว้นระยะไป เกือบ1เดือนก็คือช่วงปลายเดือนที่3 ก็ได้นัดลูกค้าเข้ามาเก็บงาน การเก็บงานก็จะเก็บในส่วนที่ชำรุดเสียหายนะครับ ในส่วนที่ชำรุดเสียหายเนี่ย จำเป็นที่จะต้องไล่เก็บใหม่นะครับ และภาพที่เห็นนี่ก็คือลูกค้าเข้ามาเก็บงานแล้วนะครับ ปิดจ็อบแล้วเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ช้าๆชัดๆ ท่านผู้ชมสังเกตบริเวณหน้าขานะครับ ที่ผม cover up งานไป ครั้งสุดท้ายผมมาเก็บ แสงเก็บเงาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถึง ได้เป็นงาน ที่สว่างและสมบูรณ์ชัดเจนขึ้นนะครับ เวลาเรามองงานก็รู้สึกสบายตา เพราะความชัดเจน เนื้อหาทั้งหมดได้ถูก จัดสรร เรียบเรียงวางลงไปบน ผิว หนังของลูกค้าท่านนี้ ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง แมทลงตัวสมบูรณ์ ทั้งแสงและเงาเป็นที่ถูกใจ ตามโจทย์ลูกค้าต้องการความเข้มข้นดุดัน ไม่เน้นสีสัน ต้องการน้ำหนักสีที่ให้ความเข้ม ในเฉด เงาในเฉดของ ไฮไลท์ก็ไม่ต้องการบางมาก ก็ ผมก็ได้ พิจารณาแล้วก็ทำตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการ ก็ได้ออกมาลักษณะนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจอยากจะสักลายกับผมนะครับ ตอนนี้ผมรับงานอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ อยู่ในโซนภาคใต้นะฮะ สตูดิโออยู่ที่แฮนัม และก็ที่ควังจูใต้วันก๊กนะครับ ท่านสามารถติดต่อ นะครับ เข้ามา สอบถามหรือปรึกษาหารือเรื่องงานสักนะครับ ผมรับงานแก้ไข renovate งานนะครับ cover up งานและขึ้นงานใหม่ รับทำงานทุกสไตล์งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น realistic portrait นะครับ หรือจะเป็นงาน T-ball Old School New School นะครับผม หรือจะเป็นแนวแฟนตาซี Galaxy Mandala นะครับ หรือจะเป็นงานสไตล์ Japan Style Korea Style นะครับ รับทำนะครับ แนว Chicano รับครับผม สนใจอยากจะทำงานประเภทไหน หรือไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร แต่อยากจะสักก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม หรือหารูปภาพ ที่เราเคยเห็นแล้วที่เราชอบส่งมาให้ผมได้ดูเพื่อเรามาพูดคุยกันปรึกษาหารือกันนะครับ ท่านก็จะได้ งานสักที่ท่านต้องการไปนะครับ เราก็จะช่วยท่าน create งานออกแบบจัดสรรเรียบเรียง แล้วก็ถ่ายทอดทั้งหมดลงไปในผิวของท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ท่านนี้ ลงตัวมากนะครับ ดู เท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ งานชัดมาก มองด้านข้างก็สวยงามครับผม หัวไหล่ก็สวย
เป็นยังไงกันบ้างครับ รับชมกันไปแล้วนะฮะ หลายท่านก็คงจะ ชอบในงานสไตล์ที่ดุดัน แล้วก็ เป็นลักษณะการทำงาน Black and Grey หรือว่าดำเทาลักษณะแบบนี้นะครับ เนื้อหารายละเอียดของงานเนี่ย จะมุ่งเน้นไปถึงความเข้มและดุดันเป็นหลัก เพราะว่าโจทย์ของลูกค้าต้องการแบบนั้น แล้วก็จะมีในส่วนของสีสันเข้ามานิดเดียวเอง นะฮะ อย่างที่เราเห็นอยู่ก็คือช่วงบริเวณ แววตาของตัวละครของงานนะครับ ก็จะเน้นเป็นสีโทนเดียวนะครับ เพราะว่าชาวเกาหลี ใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมสักงานสีกันสักเท่าไหร่นะครับ จะชอบเป็นลักษณะ งาน Black and Grey ซะส่วนมากนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดหรือว่า ใครที่สนใจอยากจะติดต่องานนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Facebook หรือว่าทางเพจร้าน หรือ ID Line ส่วนตัวนะครับ ID Line ส่วนตัวก็จะ ทั้งหมดช่องทางการติดต่อเนี่ยผมจะวางเอาไว้ให้ตรงนี้ ตอนนี้ผมรับงานอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ อยู่ในโซนภาคใต้นะฮะ อยู่ในเขตภาคใต้ก็จะช่วง แฮนัมนะครับ มอกโพ หรือบริเวณใกล้เคียงนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ที่กวางจูใต้ก็ช่วง วานก๊กและนาจูและบริเวณใกล้เคียงครับผม นะฮะ หรือท่านใดต้องการให้ออกงานนอกสถานที่ก็ยินดีนะครับ ยินดี รับทำนะครับ รับงานนอกสถานที่ แต่ว่าเรื่องเนื้อหารายละเอียดต่างๆ ก็ต้องคุยกันนะครับ ให้ชัดเจนก่อนนะครับสำหรับงานนอกสถานที่นะฮะ ก็ขอฝาก ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปวิดีโอนี้ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ว่าผมจะมีชิ้นงานลักษณะแบบใดมานำเสนอหรือมาสรุปรายละเอียดให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ รับชมรับฟังกันนะครับ พร้อมเนื้อหา รายละเอียดในการทำงานในแต่ละขั้นตอนด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ลาไปก่อนครับผม